เอาข้าวเท่าไหร่ดี
เอามากระสอบหนึ่ง
จานใส่ไม่พอน่ะ
<laughs>
ลุงจู่ป้าเพียรครับ
ครับ
ผม ขออนุญาตถามสักคำถามได้ไหมครับ
ได้สิครับ
ค่ะ
การที่ลุงจู่กับป้าเพียรนับถือคนละศาสนาเนี่ย มัน ทำให้อยู่ด้วยกันยากไหมครับ
คือ คนเราถ้าอยู่ด้วยกันนะ ต่อให้เชื่อเหมือนกันทุกเรื่องทุกอย่างถ้ามันจะมีปัญหามันก็มีปัญหาอยู่ดีนะ
ในพระคัมภีร์ มีบทหนึ่งบอกไว้ว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่3สิ่ง คือความเชื่อความหวังใจและความรัก
ผมคุ้นมากเลยครับประโยคนี้เหมือน เคยได้ยินตอนสมัยเรียนที่โรงเรียน
แล้วเขาว่าไงต่อจำได้ไหม
ดังนั้นยังตั้งอยู่3สิ่งคือความเชื่อความหวังใจและความรัก แต่ความรักยิ่งใหญ่ที่สุด
ความฮักยิ่งใหญ่ที่สุด
แม่นละแม่นละแม่นละ เอา
อาจารย์นะ
กินกินกิน
อาจารย์นะ พูดแล้ว
ฟอด
พูดอะไรนะ
หวานขนาด
ไม่ใช่ลำขนาด
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง